ตอนที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ทะลวงขั้น ด้านล่างพวกตู้ฝานเดินมาหยุดตรงหน้าเซียนหยวนโม่เจอกล่าวว่า เจ้าตำหนักนายท่านบอกว่าให้พวกหุยหลังเลิงซวงขึ้นไปให้หมดขอรับ อย่างนั้นพวกเจ้าก็ขึ้นไปเถอะเซียนหยวนโม่เจอบอก หลังจากรับเฮ่าเอ๋อไปอุ้มเขาก็เดินไปหาที่นั่ง ขอรับเจ้าค่ะ ทั้งสี่คนรับคำก่อนจะสาวเท้าไปข้างหน้า ตู้ฝานเห็นอย่างนั้นก็รีบบอกสิ่งที่เฟิ่งจิ่วพูดกับพวกเขาตอนอยู่ข้างบน จากนั้นก็มองดูพวกเขาเดินขึ้นบันไดสู่แดนเซียน เห็นพวกเขาลงมานานขนาดนั้นแล้วเลิงวากลับยังไม่ลงมาอีก อดไม่ได้ที่จะพึมพำดูไม่ออกเลยว่าเลิงวากลับเดินได้ไกลกว่าพวกเราเสียอีก ฟันหลินมองไปข้างบนบอกว่าเขาติดตามนายท่านมานานที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ผ่านการฝึกฝนจากนายท่าน ไม่แปลกที่จะขึ้นไปได้ไกลกว่าพวกเรา พูดอย่างนี้ก็ไม่ผิด แต่พอคิดว่าเขาเป็นคนที่วรยุทธ์ต่ำที่สุดในหมู่พวกเรา แต่กลับเดินขึ้นไปได้ไกลที่สุด ก็รู้สึกว่าตนเองใช้ไม่ได้หลัวอีกล่าว เขาถอนหายใจก่อนจะเดินไปนั่งขัดสมาธิด้านหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาเดินไปถึงไหน ตู้ฝานว่าเขาเงยหน้ามองขึ้นไปยังเงาร่างที่อยู่บนบันไดสู่แดนเซียน สูงขึ้นไปประมาณร้อยขั้น พวกเขายังคงมองเห็นอยู่ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงดูออกว่าเลิงวาเดินช้าลงเรื่อยๆแล้วและนายท่านของพวกเขาก็กำลังเดินตามหลังไปช้าๆ พวกเจ้าว่าพวกหุยหลางขึ้นไปใครจะขึ้นไปได้ไกลที่สุดหลัวอีหันไปมองสี่คนที่เดินขึ้นไป ข้าคิดว่าไปชิงเฉิงกับหุยหลางจะลงมาก่อน จากนั้นก็เลิงซวง คนที่ขึ้นไปได้ที่สูงที่สุด น่าจะเป็นอิงอี ตูฝานคาดเดาฟั่นหลินสายหน้าไม่แน่หรอก ไม่แน่ พวกเขาหันไปมอง อืม ไม่แน่ เลิงซวงอาจมีจิตใจที่แน่วแน่กว่าอิงอี ฟั่นหลินเอ่ยขณะหันไปมองพวกเขาด้วย จากนั้นก็มองไปที่เลิงวา พวกเจ้าก็รู้ก่อนที่จะเจอนายท่าน เลิงซวงปกป้องเลิงวาและมีชีวิตอยู่มาอย่างไร จิตใจของนางจะต้องแข็งแกร่งกว่าเลิงวาอย่างแน่นอน แม้แต่อิงอีก็เกรงจะเทียบได้ยาก พอได้ฟังอย่างนั้นพวกเขาเงียบไปบางทีอาจเป็นอย่างนั้นจริงๆ เซียนหยวนมั่วเจอที่นั่งอยู่ด้านหนึ่ง ฟังพวกเขาคุยกัน เขาอยากยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะหยอกกับเฮ่าเอ๋อที่อยู่ในอ้อมแขนต่อไปไม่ได้พูดอะไร เวลานี้เองสายฟ้าเส้นหนึ่งพาลงมาจากชั้นเมฆดังเปรี้ยงทำเอาหัวใจของคนที่อยู่ข้างล่างสั่นสะท้านสะเทือน ทุกคนเงยหน้ามองขึ้นไป แล้วก็เห็นเลิงวากำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนไดขั้นที่ร้อย รับสายฟ้าที่ฟาดลงมา เขาทะลวงขั้นหรือหลัวอีมองเลิงวาอย่างอิจฉา เดินขึ้นบันไดสู่แดนเซียนเป็นครั้งเดียวก็ทะลวงขั้นได้หรือ ทะลวงขั้นแล้วนายท่านเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือ ก่อนร้อยเก้าฝึกจิต หลังร้อยเก้าหากมีโชคก็สามารถทะลวงขั้นได้ ตู้ฝานอธิบายเขาอุทาน เจ้าหนูเลิงวานี่ไม่เพียงมีจิตใจแน่วแน่ ยังดวงดีไม่น้อยด้วยนะเนี่ย เขาเซียนหยวนมั่วเจอเอ่ยขึ้นในตาลึกล้ำดำขลับจับจ้องพวกเขา ก่อนเอ่ยอีกว่าหากพวกเจ้าก้าวขึ้นไปได้มากกว่าหนึ่งร้อยขั้น โอกาสที่จะทะลวงขั้นก็สูงมากเช่นกัน ได้ยินอย่างนั้นพวกเขาอดเสียดายไม่ได้ พวกเขาคิดแค่ว่านายท่านบอกว่าพยายามให้ดีที่สุดก็พอ อย่าฝืนตนเองพอรู้สึกว่าตนเองไม่ไหวแล้วจึงลงมา ด้วยเหตุนี้ในใจของพวกเขาจึงไม่มีความคิดที่ว่าตนเองยังสามารถทำได้ ยังขึ้นไปได้อีกกระทั่งตอนนี้เห็นเลิงวารับสายฟ้าอยู่บนบันไดขั้นที่หนึ่งร้อย จึงเพิ่งตระหนักได้ ตอนที่ สองพันแปด ร้อยเจ็ดสิบสี่ ใครไปได้ไกลกว่า ที่แท้ขอเพียงพวกเขามีจิตแน่วแน่ไม่ถูกสิ่งเร้าภายนอกรบกวนยึดมั่นในความเชื่อก็สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองไปได้ แต่พวกเขากลับปล่อยโอกาสเช่นนี้ไปเสียแล้ว เลิงหวาเดิมทีเพิ่งเข้าสู่การเป็นผู้ฝึกตนระดับยานต้น เทียบกับผู้ฝึกตนระดับยานต้นขั้นสูงสุดอย่างพวกเขายังคงอ่อนแอกว่า แต่ตอนนี้พอทะลวงขั้น ก็ข้ามขั้นไปยังระดับปราดเซียนเลยวรยุทธ์สูงกว่าพวกเขาเสียด้วยซ้ำนึกมาถึงตรงนี้พวกเขาอดคิดอยากลองอีกครั้งไม่ได้ นี่ไม่ใช่เพราะพวกเขาอิจฉาที่เหลิงหวามีวรยุทธ์สูงกว่าพวกเขา แต่เพราะพวกเขาต้องการทะลวงขั้นกลายเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเซียนเหินด้วยความสามารถของตนเอง ภายหน้าพอไปถึงโลกอีกใบหนึ่งจะได้กลายเป็นเรี่ยวแรงให้นายท่านได้ ครั้นได้ยินเช่นนั้นพวกเขาหันไปมองเซียนหยวนมั่วเจ๋อที่นั่งอยู่ด้านหนึ่งก่อนถามว่าเจ้าตำหนักพวกข้าขอลองอีกสักครั้งได้หรือไม่เซียนหยวนมั่วเจ๋อหันไปมองพวกเขาไม่ควรแล้วพวกเจ้าขึ้นไปอีกถ้าไม่ทะลวงขั้นเหมือนเหลิงหวาก็จะถูกแรงกดดันดีดลงมาแต่ว่าหลัวอียังอยากจะพูดอะไรอีกแต่ถูกตู้ฝันตัดบทก่อนพวกข้าเข้าใจแล้วตู้ฝันบอกเขากดไหล่หลัวอีก่อนอธิบายเสริมว่าไม่ควรแล้วจริงๆก่อนหนึ่งร้อยขั้นคือการฝึกฝนจิตพวกเราพลาดโอกาสไปแล้วขึ้นไปอีกในเวลาสั้นๆไม่ได้นำซ้ำหากเอาแต่อยากเหมือนเลิงวาเกรงว่าพวกเราจะบาดเจ็บได้ถึงตอนนั้นจะกลายเป็นภาระให้นายท่านได้ฟังอย่างนั้นหลัวอีจึงล้มเลิกความตั้งใจเขาไม่พูดอะไรอีกพวกเขาไม่ใช่เหลิงวาเรื่องที่ลิงวาทำได้พวกเขาไม่แน่ว่าจะทำได้แม้แต่เหลิงวาจะดูไม่มีอะไรสะดุดตามมาโดยตลอดแต่พวกเขากลับจำต้องยอมรับเขายอดเยี่ยมกว่าพวกเขาจริงๆในเวลานี้เองสายฟ้าเส้นที่สามพาลงมาจากท้องฟ้าเฟิงจิวถอยไปดูอยู่ด้านหนึ่งคอยมองดูเหลิงวารับสายฟ้าเส้นที่สองมองดูเขาพยายามเข้าสู่ระดับเซียนเหินอยู่ตรงนั้นเธอเผยรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจไม่เสียแรงที่เธอเล็งเห็นเขาจิตใจที่แน่วแน่นี้ไม่ธรรมดาจริงๆต้องบอกว่าเหลิงหวาพัฒนาการในการฝึกวรยุทธ์ของเหลิงหวาค่อนข้างช้ากว่าคนอื่น แต่ก่อนเขาฝึกวรยุทธ์ไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ตอนนี้พัฒนาการของเขากลับเร็วกว่าคนอื่นเธอมองเขาดูนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนั้นควบคุมกลิ่นอายพลังวิญญาณที่ขับเคลื่อนอยู่ที่จุดตันเถียนรอรับสายฟ้าเส้นที่สามด้วยเหตุนี้เธอจึงเดินมาหยุดยืนข้างกายพวกเหลิงซวงไม่รู้ว่าเหลิงหวาต้องใช้เวลาในการทะลวงขั้นอีกนานแค่ไหนเธอจึงลงไปดูพวกเหลิงซวงก่อนว่าจะขึ้นมาได้สูงแค่ไหนด้วยเหตุนี้เธอมาหยุดยืนข้างกายพวกเขาจากนั้นก็ค่อยเดินสำรวจข้างหลังพวกเขาอย่างช้าๆดูว่าขีดจำกัดของพวกเขาอยู่ตรงไหนและด้านล่างของบันไดสู่แดนเซียนผู้ฝึกตนนั้นอดทึ่งไม่ได้แรงกดดันบนบันไดสู่แดนเซียนแข็งแกร่งไร้เทียมทานผู้หญิงชุดแดงคนนั้นเดินขึ้นลงอย่างสบายใจเช่นนั้นได้อย่างไรกันผู้ฝึกตนที่เคยเจอเฟิ่งจิวกระซิบบอกว่าเจ้ายังไม่รู้ละสิครั้งก่อนผู้หญิงคนนั้นเคยมาแล้วอีกครั้งเหมือนจะเดินขึ้นไปถึงขั้นสูงสุดแล้วด้วยแต่ไม่รู้ทำไมสุดท้ายถึงได้กลับลงมาพวกเจ้าอย่าเห็นว่านางเป็นผู้หญิงวรยุทธ์ของนางลึกล้ำยากคาดเดาเชียวนะเดาว่าพวกเราทุกคนที่นี่ยังสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำได้ยินอย่างนั้นผู้ฝึกตนพวกนั้นประหลาดใจอดวิพากษ์วิจารณ์กันเสียงเบาไม่ได้สายตาจับจ้องไปยังบันไดสู่แดนเซียนที่อยู่ข้างบน ครั้งนี้คนที่ขึ้นไปมีผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน ผู้หญิงสองคนนั้นรูปร่างหน้าตางดงามมาก ดูแล้ววรยุทธ์ไม่ได้สูงนัก ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้ถึงขั้นไหนกัน เผชิญหน้ากับแรงกดดันที่ปะทะเข้ามา ตอนแรกทั้งสี่ไม่รู้สึกอะไรกระทั่งเมื่อขึ้นไปสูงเรื่อยๆ